เท็นเรื่องคนเรื่องมนุษย์นี่แหละเท่รืลองอื่นร็มีเรื่องเทศจอะไรหรมนุษย์ของเราที่เรียกว่ามนุษย์สมบัติสมบัติคือของที่เราได้มาแล้วเรียกว่าสมบัติของมาถึงมือของเรามาถึงตัวของเราเนี่เรียกว่าสมบัติ มนุษย์สมบัติในทั้งของดีวิเศษได้อะไรทั้งหมดสู้อันนี้ม่ได้ทั้งนั้นที่เป็นมนุษย์สมบัติมาแล้วนั้นสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกอย่างมีความมดสวรรค์สมบัติก็อยู่ในนั้นนิพพานสมบัติก็อยู่ในนั้นในมนุษย์สมบัตินั้น คนที่จะไปเกิดสวรรค์ก็ดีเป็นพรมก็ดีถึงพระนิพทางก็ดีต้อมาได้มนุษย์ไจก่อนมาเป็นมนุษย์นี่งเสียก่อนมาสร้างสมเอาอในมนุษย์ของเรานี่แหละ ถ้าสาวกทั้งหลายพุทธเจ้าเป็นต้นท่านก็มาสร้างเอามนุษย์เนี่ั้งนั้นมาสร้างมนุษย์เพียงพอแล้วยังไสได,สด้ถ้รหวาน้ได้นิพพานถรงของสติเลิดที่สุดมนุษย์ของเรานี่เป็นเรื่องต้นเรื่องต้นที่จะพูดถึงเรื่องมนุษย์สมบัติ สามารถทีท่จะทำดิีทำดีทุกสิ่งทุกอย่างตบลมศึกษาวิชาสมรู้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นเท่าพญ,ญามหากษัตริย์มั่งคั่งสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกสิ่งทุกประการ ถ้าไม่ได้มนุษย์แต่แล้วก็ไม่ได้ของพระเ้าจ um, ึงว่ามนุษย์ตมบงตวัีมันเป็นของดีเลิศดียิ่งกว่าสิ่งอื่นเลยดีจนกระทั่งเป็นกุศลวิโสทุกสิ่งทุกประการพระพุทธเจ้าก็มาเกิดในมนุษย์ก่อนแต่จาวทั้งหลายก็มาเกิดมนุษย์นี่เช่น ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าะเป็นสาวกถ้าเกิดในพบอื่นถ้าอื่นไม่ได้เป็นหรอกคนเราทุกคนที่เกิดมาได้ชื่อว่าได้มนุษยบัรแิแล้วแต่ว่าคนเราอ่อยละเหลืองทิ้งเสียไม่ได้ความลุมื่อไม่ใจ ปรับปรุงให้มนุษย์สมบัติเรื่องของดีเลอร์ึ้นปล่อยให้ละทิ้งไปเอาพิด่วงชั่วเนยวไหลทุกประการมนุษย์นี่แหละจะชั่วก็นดีเป็นนักเลงสุรายาเมา การต่ชีต่อพือผิดทุกสิ่งทุกอยการถ้าไม่ได้มนุษย์ได้ก็ทำไม่ได้ของกระดังต้องใ้มนุษย์เสียก่อนความเรนกายวาจาใจทีนค่อยทำความชั่วได้ละทิ้งเสียถ้าจะทำความชั่วเสียหน้าเสียฐาให้เสียดาย บุญกรรมตกแต่งมาให้เกิดเป็นมนุษย์ได้สมบัติอันดีแล้วแต่เราไม่ปฏิบัติเราไม่รักษาสมบัติน,นั้นสมบัติอันดีมีค่าอย่างเพชรเมินจินดาเขาได้ไมาต้องรักษาได้ของดีมาต้องรักษา ไม่ตกหล่นไม่ตกหายไม่ไม้อะไรไมาถูกบุกกลายของดีันต้องรักษา,าให้มันดีคนเราหามันไม่ไม่เป็นอย่างนั้นทเป็นอย่างนั้นทุกคนมันก็ดีเลยสิ้ิึว่าตนได้มนุษยมบัตรเ้็นของดีเลิศ แล้วรักษาความดีนั้นไปนั่นก็ของวิเศษโลกอันนี้จะไม่วุ่นวายโลกอนนี้จะไม่เดือดร้อนเป็นของหน้าอยู่ที่สุดมนุษย์อาคาร,รชั่วเรีวต่มไม่ใช่คนอื่นทำมนุษย์ทำแท้พวกเตจีพิศษทัง้งหร ไม่มาทําคมชั่วหรอกคนเราเนี่ยทำคมชั่วจึงว่าจะช่างางคมชั่วทําคมผิดื่อจริตตรงต่งสารทั้งก็มาได้มนุษย์ได้ก่อนนี่นมนุษย์สมบัติพร้อมบริบูลณได้ก่อนเรียกว่ามีกายมีวาจมวาจมีใจ นี้ใจใจอย่างเดียวไม่สามารถทำคนชั่วได้ที่พวกเศษพวกผีอะไรต่างๆนันมีต้ตจใจมันไม่ปรากดกายไม่ทำคมชั่วอะไรให้ใครหรอกที่ว่าผีวอาผีนคนตัวผีก็เลยเข้าใจวอกผีหลอกที่จริงมไม่ใช่ผีตัวเราหลอกเองดตัวเราหลอกต,ตัวเราเองต่างหาก มันมีเหตุใจไม่ทราบใช่ปะไม่ทราบจะเอาอะไรวหาทหารทำลายคนอื่นลักทรัพย์สมุเอลเขาก็ไม่เป็นเพราะไม่มีกายไมพูดโกหกพูดอะไรพูดเท็จพูดโกหกเขไม่ได้เพราะไม่มีไม่มีวาจาพูดมันก็ไม่ได้ยินพูดภาษาของเขาไม่ได้ยินมนุษย์แค่านั้นแหละที่จะทํา รวมชั่วทุกประการอย่างฆ่าตัดกับมนุษย์นี่แหละเป็นคนฆ่าผู้ชีวิตสรยไม่ฆ่าแร้วรักทรัพย์กับมนุษย์นี่แหละรักประพฤติคิดวิจาัยกับมนุษย์นี่แหละประพฤติถ้าเขาหงุดหงิดว่ากับมนุษย์นี่แหละกล่าวก็มีจะมีวายจาร ดื่มสุราในไ,ไรกับมนุษย์นี่แหละดึงม,มนุษย์นี่แหละกางขึ้นมามนุษย์นี่แหละตักแกงให้เป็นสุราจะเมามนุษย์เราก็เข้าเล้ถก้าบัทางก็ไปอีกเมาก็มนุษย์เนี่ยคือคนเมาทำลายคนอื่นขมนุษย์ย่ยเป็นคนทำลายนี่มันทำาระโยชนได้อย่างนี้ก็เหตุที่เราศากษรความดีของตน การรักษาตนเองตอนนี้นก็บริสุทธิ์พุทของที่แกเบิกบานเล้เจากความชั่วนะเวลเ้ยงจากซึ่งไม่ทำความชั่วห้าประการแลนะ้วอยู่เย็นเป็นสุขไม่ใช่เราคนเดียวหมู่มพวกพวกเพื่อนอยูในใน่ด้วยกันมนุษย์อารโลกอยู่ด้วยกันเย็นสบายเป็นสุขหมด ันี้แหละเป็นพื้นฐานของมนุษย์สบัติของเรามันดีอย่างนี้แหละอันนี้ถ้าจะให้ดีขึ้นไปอีกมนุษย์ของเรามีกายมีวาจาก็มีใจนีสามอย่างเอาใจนั่นแหละมัาที่จะนากาย าศาศาพิจารณาสายเห็นเป็นโทษเห็นเป็นทุกข์เห็นเป็นอสุภะปฏิกูลเกิดความเบื่อหน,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 น่ายนั่นเรียกว่าพวกโคลงเกิดเป็นมนุษย์แตจะเป็นโคงจิตอยู่ด้วยอารมณ์นั้นอสุภาพปฏิกูลเกยรเน่าปฏิกูละนั้นเรียกพวกโคลงดีขึ้นแต่อีก ตัวมนุษย์กตัวธรรมดาที่ว่ามาเบื้องต้นนั้นพิจารนากายนี่แหละให้มันสงบแล้วนะด,ดับสูนย์มนุยจนกระทั่งมม่มีกายมันมีแต่ใจนั่นแหละเรียกมันเรียกมันว่าไมอารมณ์ประมแต่เตือนากมนุษย์เมืนมอ,อ,มอ,อมน,นกัน ถ้ามันมีกายแล้วก็พิจารณากายไม่ไม่มีกายเรื่องพิจารณาก็ไม่เกิดสุภะปฏิกูไม่เป็นรูปปภพในพิจารณาโลกตั้งกายนี่มันก็ไม่ถึงอรูปกมอีกมันต้องอยู่กับกายนี่แหละถึงเราพุทธะตานี้ คิดเจนานากายเห็นอสุภปา็เห็นแล้วเจนนานเรื่องของปฏิคูณร่างเปล่าเห็นหมดแล้วเจนนา,นานระงับดับเสียทิ้งรูปส,งสังขวงมดจะเห็นแล้วในจิตในข้องในทิ้ง,ทงต่างๆรูปก็องใจิตอัลลูก็ไม่จิตมันจบคนจากรูกไปลูกไปทิ้ง ดีขึ้นมาเดินระดับอย่างนี้ร่างกายมนุษย์ของเราเนี่ยอันเดียวนี่แหละเกิดจากสมบัติมนุษย์สมบัติอันเดียวถึงชั้นเทวดาชั้นป่มพระรูปบุตรปมถึงลุกจระทำได้เหตุนั้นจึงว่าเราได้มนุษย์แล้วเราไม่พิจารณาเราไม่พิจารณาให้เป็นมนุษย์สมบัติ ให้เป็นสมบัติสวรรค์สมบัตินมพผ่านสมบัติมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นมันก็อยู่อย่างนั้น,นแต่ตามธรรมเนี้ถ้าเราพิจารณาให้เป็นมันก็เป็นเหตุนั้นควรที่จะพิจารณาให้เห็นกายของตนนี้เป็นของมีกุณค่าประโยชน์หรือมหาศาลเราได้กายมาแล้ว พิจารณาไปเถิดถึงลูกถึงสายาพิจารณาให้เป็นของปฏิกูลเปลือยเน่าให้เห็นอสุภาพปฏิกูลเกิดตลดตังเวศขึ้นมาในใจถ้ามันจำนี้ํำนานต้องแก่วในเรื่องเรา,าพิจารณาไม่ใช่พิจารณาคนหนึ่งแล้วแล้วก็วแล้วไป เห็นแล้วก็วแล้วไปไม่ใช่อย่างนั้นมันต้องพิจารณาบ่อยๆงั้นแต่เราทานอาหารก็ฟัน,น,น,ขนของเต่าเนาี่ยเจี่ยวเจียวเต่าเลี้ยงของเก่าเนี่ยนวดแช่ของเก่าเนาี่ยกินแล้วก็่ยังเจียวอีกต้องคินลงนนไปอีกกินมาของเก่าเนาี่ยอยู่มันนี่แล้วเหรอวันหนังเราทานลับทานอ,าาอีก ความที่มีรสชาตินะนะความที่มีรสชาติมันเป็นเหตุให้ไม่ให้เบื่อหน่ายเราพิจารณาสายเหมอนนมันเห็นเป็นของแปลกอยู่เรื่อยมีรสชาติแตกต่างอยู่เรื่อยชอบใจยินดีพอใจถ้าอธิรณา เห็นอย่างด้อย่างที่เห็นธรรมดารมดานี่นั้นเบื่อเทนาเท่าไรก็เท่าเก่าเนี่ยเทียนานเท่าไรก็เท่าเก่าเท่าเก่าก็เลยเบื่อการเบื่อนั้นก็เหตุที่เรายัง่างันสงบเต็มที่มันยังค่เบื่อถ้ามันสงบเต็มที่นั่นแหละ รสชาติมันแตกต่างเป็นเห็นในพิจนาอยู่เสมอเสมอไม่อิ่มไม่ดเพต่พอใจยินดีกรรมการที่เราพิจารณาน,นอยู่นั่นจึงเป็นไปเพื่อความเจริญอยากจะให้ใจเริญให้เราไม่พิจารณาให้มันละเอียดที่ถ้วน อยากจะให้เจริญต่เราภาวนาไม่สงบอยากจะให้เจริญก้าวนาใจ,ใจเราไม่สงบมันก็ไม่ก้าวนาเลยทีการพิจารณาที่จะให้ก้าวนาวมันต้อง,งสงบสงบก่อนเหตุนนะั้นการที่จะพิจรารณาเห็นเราเป็นของปฏิลูลสุคสโคหร้วเห็น ภาพทุกข์อะไรต่างก็ตามเถอะเห็นเป็นทุกข์ก็ตามเถอะถ้าใจไม่สงบแล้วมันไม่เห็นหรอกแต่การใจสงบเนี่ยเป็นของสำคัญที่สุดมันจะเกิดไปเกิดจากใจสงบใจไม่สงบก็อย่างธรรมดาไรรมด้คนเราธรรมดาที่มองมองมาดูนอกจะเห็นเป็นธรรมดาแล้วมันเห็นเป็นของสวยสดงดงามไปอีก เิดีคดร้ายแล้วเท่าไรก็ตามเถอะมองดูนั่นเลยเป็นของสวยสดมันงามแล้วทักมันไม่ใจไม่สงบเลยนันใจสงบแล้วของสวยสดมันงามแล้วเท่าไรก็ตามเถอะรูปตั้งแั้วจะพัดแค่นเ้กตามเถอะมันเป็นเหตุให้สกรสังเวชอันนั้นจึงว่ารสชาติมันจะเกิดขึ้นมาเพราะความสกรธในความสกสังเวชนันกำลัง แต่เรื่องทั้งหลายเหล่านี้นั้นมันไม่ใช่ว่าจะเป็นทุกคนเกิดเสดเกิดสุภาพปฏิบูลไม่ใช่เป็นมาทุกคนแต่ความเห็นจริงเนี่ยมันเห็นเหมือนกันเห็นทุกคนนั่นะสภาพเป็นจริงเราไอยางไรมันเห็นจริงอย่างนั้นนะคือมันเห็นตามด้วยสภาพเป็นจริงนี่ไม่ใช่อื่นไกล กายของเราที่เห็นน่ะเป็นสุภาษเห็นอย่างนี้แหละมันจะพลาจริงไหมเที่นยนเราไปจริงไหมมือของเราเนี่ยนะมือที่เราหยิบอาหารไปปากแค่นี้แหละแค่ของจริงก็เป็นของสุภาจริงไหมถ้าหาดไม่ล้างนั่นก็ทุกปรก ร่างกายของเราทั้งหมดแมด้แต่ท้าไม้เลาก็าไม่ไม่ชันละเทสาแงก็ส้องกบกบเน้นสาบตรเน้นผงันน่าจเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างจริงหมดพูดใ้าพูดเราไม่จริงไม่ได้ถ้าไม่จริงก็ลองดูมือของเราถ้าตาตก็จับนิ้วมือที่ตาม้องไปจะบฝ่ามือซะแล้วยิบมันก็ไม่อยากยิบมักมนกะ็โปรกัน เขาออกจากตัวของเราเจนเขาพูดว่าอันที่มันเห็นของสวยสดเนื่องามเพราะมันอยู่กับตัวของเราเท่านั้น,นแอทิจริงมันทกข์กบทุยกยิบก็ไม่อยากยิบถูกต้อง,องก็ไม่อยากถูกมันน่าเกลียดซะอีกตัวของเราเป็นทุกข์ไหมเกิดมาเป็นทุกข์ไหม อันที่เราเห็นเป็นสุขเป็นสุขหนึ่นพพร้มหลงหมามาจังหากความเป็นจริงแล้วมันทุกอยู่ทั้งวันกลางคืนทั้งกลางวันกลางคืนพระพุทธจเจ้าท่านเทศรวมมดเกิดขึ้นมาแล้วมีแต่ทุกข์เท่านั้นแหละไม่มีอะไรหรอกทุกข์อันนี้เกิดขึ้นมาแล้วดับไปทุกข์อันนี้ดับไป พวมันอื่นเกิดขึ้นมาอีกแทนมันเป็นจริงไหมคะนี่เรานั่งอย่างนี้แหละถ้ามันเหนื่อยมันเน็ดแล้วก็เปลี่ยนอริยาบทไปยืนมันยืนมันเหนื่อยก็เปลี่ยนอริยาบทไปเดินเดินเหนื่อยก็เปลี่ยนอริยาบทมานาั่ง แล้วมานอนอาการที่เปลี่ยนวิยาบทนั้นซื่อหมายวามว่ามันทุกข์แล้วยังเ็เปลี่ยนนิยาบทก็อาการเปลี่ยนิยาบทนั่นแหะมันกำบงังปกปิดกำบงังเราไม่เห็นทุกข์คื่อมันเปลี่ยนออกไปมันหายสัะทัดกันทุกข์อันนี้หายไปก็เลยลืมแทนทุกข์ทุกข์กในกายขอยงเรา ทุกคน,นมาแทนพี่เขาอีกนี่จึงว่าเห็นตามเป็นจริงอาสุภาจะเห็นตามเป็นจริงทุกจะเห็นตามเป็นจริงท่าน,นี้อนัตตาเรเห็นตามเป็นจริงแล้วทุกคนไม่มีใครห้ามตามได้ต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไม่มีใครห้ามได้สักคนเดียว นั่งเดียวนี้ก็ไม่มีแค่ห้ามไม่เห็นตัวไม่เห็นตัวทุกไม่เห็นตัวอนัตตาซะอีกคือนั่งนี่มันเคลื่อนไอในร่าเวลามันเคลื่อนไหวแต่เออมันเคลื่อนไปทุกที่ทุกทีมันหมดไปทุกวันทุกวันมุนาทีวินาทีมันหมดใปหมดไปให้ห้ามได้สอง้นนั่นแหละอนัตตา ตอนตอนลุ่มหมดตอนวันนี้หมดปแร้วรุ่มขึ้นมาก็หมดไปแล้ววันนั้นก็มดไปอีกข้าไม่มืดอีกแล้วก็สว่างอีกเปลี่ยแนแสงไปอย่างนี้ทุกวันทุกวันให้ห้ามได้การเวลานั้นมันฆ่าชีวิตของเราให้มดไปหมดไป หาได้อยู่คงที่ให้ทั้งเวลามันก็ฆ่าตัวมันเองด้วยนานหมดแล้วมันก็ฆ่าตัวมันเองด้วยนั่นยังไงชั่วเวลาใช้อนาตตาใช้ฆ่าไม่ได้อนาตตามาเถียงกันนกตาความก็มีตนมีตัว เชียงก็เท่าไหร่ก็ไม่มีที่จีนสูดทั้งสองในตัวของมีนี่สินอนาตตาของมีจะเรียกว่าอนัตตาอะไรอ้องมันไม่อยู่ในบังคับบัญชาทัางหากไม่อยู่โดยบังคับบัญชาของเราทั้งหากอนาตตาไม่ใช่ของไม่อีกของมีนี่แหละ่ะไปเขียงกันเลยอนัตตา ของมีจะไปเสียเสียง็งแสดงว่็มีที่สรินสุดของมนเที่ยงในทาวนทั้งสามประการเนี่ยอัน,นิจจังทุกสานะตามันรวมันเดียวกันนั่นทำไมจากไออนัตตลัษณะสูตรตรัวเงเนสนาขึ้นอนัตาช่ก่อน รูกลางพิเวนตารูที่รูรูปเป็นของอนัตตาถ้ารูปเป็นของอนะัตตาแล้วไอถ้ารูปเป็นของอนัตตาแล้วมันเที่ยงือไม่เที่ยงเพราถ้าไม่เที่ยงนลยที่มันแปรปรวนมันจะเป็นอนัตตามันแปรปรวนนั่นที่มันเป็นทุกข์มันแปรปรวนอยู่ตลอดเวลานมันนั่นแหละเป็นทุกข์ตกลง้วยอันเดียวกัน อน,นิจจังทุกขงังหน้าตาด้านเดียวกันแต่ัหน้าตารงก็ได้อัน,นิจจังทุกขังก็ได้อานิจจังทุกขังหน้าตาก็ได้มั้ัลงเป็นอันเดียวกันนี่แหละมนุษย์สมบัติที่อธิบายสั่งหน้าตาที่ตัวของเราเนี่ก็มนุษย์สมบัติพระพุทธเจ้าเลยสําเร็จของผนนิพพานกันนี้แหละพระสาวกหลายสําเร็จของนิพพานกันนี้แหละ มนุสบัตมนี่นะเราอยู่ทุกวันน,นี้แได้มนุษย์สมบัติเป็นใครเป็นก็จท่อยู่ได้ถ้าไม่ได้มนุษย์สธรรมนะครับคิดตายมัดเรื่องทำอะไรก็ไม่ได้ตายแล้วมัดเรื่องเราได้มนุสธรรมจะค่อยพลิกไหวเปลี่ยนแปลงไปมายอยู่ตลอดเวลาติ้งอยู่ตลอดเวลา เหมือนกับท่อนไม้ท่อนปืนเนี่ยมันซิ่งไปซิ้งมาที่มีมนุษย์สมบัติอยู่มีกายวาจาใจใ,จในซิ่งไปซิ้งมาถือว่าซิง้งไม่ถือว่าดื่มยืนนั่งนอนก็คือมันซิง้งนั่นแหละถ้ามันในกซิ้งก็คือมันหยุดนสมบหมดสมบัติมนุษย์สมบัติเท่านั้น ที่บายไปถึงเรื่องมนุษย์สมบัติมากมายกวงาคนขอ,อยุษี่อเสียงแค่นี้